ถือเป็นข่าวดีสำหรับคนรักสุขภาพที่ชื่นชอบการดูแลรูปร่างให้ดูดีอยู่เสมอนะคะเมื่อล่าสุดนางงามแล้วก็คุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสุดปังอย่างคุณซาร่านะคะได้ทำการเปิดตัวธุรกิจอาหารเสริม ภายใต้แบรนด์นะคะ Angelite โปรตีนพืชนำเข้าจากอเมริกา พร้อมด้วยการเปิดตัวพรีเซนเตอร์ของแบรนด์นะคะดีกรีนางแบบแถวหน้าของเมืองไทย อย่างพี่ลูกหมีรัศมีนะคะไปเมื่อวันที่ 4 พฤศจิกายนที่ผ่านมา พร้อมเปิดเผยถึงที่มาที่ไปของการทำธุรกิจดังกล่าว รวมทั้งการจัดทำแคมเปญสุดปังนะคะด้วยการนำรายได้ส่วนหนึ่งของการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ 10% หลังหักค่าใช้จ่ายนำไปมอบให้กับโครงการช่วยเหลือแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ยากจนแล้วก็เด็กกำพร้าที่ทางคุณซาร่านะคะได้ทำมาอย่างต่อเนื่องกว่า 6 ปีให้ได้ทราบกันอีกด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะวันนี้นะคะเป็นงานเปิดตัวผลิตภัณฑ์โปรตีนพืช Angelite นำเข้าจากประเทศอเมริกานะคะเป็นโปรตีนนวัตกรรม แล้วก็เป็น ingredient ที่เรียกได้ว่าเหมาะกับคนออกกำลังกาย และคนที่ไม่ออกกำลังกายด้วยค่ะอ๋อจริงแล้วเป็นเทรนเนอร์ค่ะ สอนออกกำลังกายมา 20 ปีแล้วค่ะ อยู่ในวงการออกกำลังกายมาประมาณแบบ 25 ปีได้แล้วค่ะ ก็เลยรู้ว่าสิ่งที่สำคัญเวลาที่เราออกกำลังกายเนี่ยโปรตีนสำคัญมาก เพราะว่าร่างกายของเรากล้ามเนื้อฉีกขาดใช่ไหมคะเวลาเราออกกำลังกาย เพราะฉะนั้นก็เลยทำผลิตภัณฑ์ตัวนี้ซึ่งเหมาะสมที่สุดแล้วสำหรับคนออกกำลังกายค่ะ จุดเด่นก็คือนวัตกรรมค่ะ ของเรามีนวัตกรรมที่ใส่ ingredient เพิ่มเข้าไปอย่างตัวรสตัวซีเรียลนะคะ ก็จะใส่ตัว ingredient ที่เป็น Eatless ที่นำเข้าจากประเทศเกาหลี แล้วในรสช็อกโกแลตเราก็ใส่ ingredient ที่ Innova Tea นะคะ 98% คาเฟอีนเลยสำหรับคนที่ออกกำลังกาย และรสสตรอเบอรี่ค่ะ เราใส่คอลลาเจนมีกากคอลลาเจนนำเข้าจากประเทศญี่ปุ่นค่ะ เพราะว่าเขาเป็นคนสวยแล้วเขาเป็นคนสุขภาพดีแล้วหุ่นดี แล้วที่สำคัญคือเขาเป็นครูด้วยค่ะ เขาเป็นครู VR Model แล้วเรารู้สึกว่าเราก็มีความเป็นครูอยู่ เพราะว่าเราสอนนะคะ เราสอนออกกำลังกายแล้วเราสอนมานาน เราก็เลยรู้สึกว่าเอ้ย เราว่าคนนี้เหมาะที่สุดแล้ว คือเขาเป็นนางแบบแถวหน้าเมืองไทยมีใครไม่รู้จักเหรอคะ
ก็ต้องขอขอบคุณซาร่านะคะ ขอขอบคุณแบรนด์ Angelite นะคะ ที่เลือกลูกหมี เพราะว่าพอซาร่าเขาได้พูดคุยว่าเขาจะทำแบรนด์ เราก็รู้สึกว่าความมั่นใจอ่ะมันมา มันก็คือเริ่มต้นถ้าเรามีความมั่นใจเนี่ยว่าเจ้าของผลิตภัณฑ์เนี่ยเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาเลือกแต่ของดีๆ เราก็รู้สึกว่าอยากจะดื่มจะทานอย่างเต็มที่ แล้วเราก็รู้ว่าซาร่าเขาตั้งใจ เลือกส่วนผสมที่ดีที่สุด แล้วก็พอเราได้ทานจริงๆแล้วมันเห็นผล เอาจริงๆ ถ้าไม่ได้อยากอันนี้ก็จะอาทิตย์แรกมันก็จะเริ่มรู้แล้วว่า ร่างกายเราเปลี่ยนเริ่ม firm แล้วก็การทานอาหารของเราน้อยลง เพราะว่ามีโปรตีนจากพืชเข้ามาทำให้เราไม่หิว แต่ว่าเราไม่ได้โทรมเราก็ยังรู้สึกว่าเปล่งปลั่งอะไรต่างๆ เราก็รู้สึกว่า คือเราลองทานก่อนที่จะ say yes ที่เราจะเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ พอเราเห็นผลปุ๊บเราก็บอกโอเคเลย เราก็อยากจะสนับสนุนให้ซาร่าเนี่ยให้แบรนด์น่ะดังๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนน่ะได้ลองค่ะ ใช่ค่ะ พอได้เริ่มทาน เพราะว่าเราเริ่มทานตอนที่เรามีปัญหาพอดี คือตอนที่เราน้ำหนักไปถึง 65 ซึ่งอายุขนาดนี้แล้วมันก็ลงยากอะค่ะ แต่พอเราต้องการตัวช่วยแล้ว ซึ่งปกติอะนิสัยลูกหมีก็คือจะไม่ค่อยได้ทานอาหารเสริม แต่พอตอนนี้จังหวะมันได้ เราก็ลองทานปุ๊บ แล้วมันก็เห็นผล ตอนนี้ก็เหลือประมาณ 58 อะไรเงี้ย แต่คนก็จะทักว่าเออรูปร่างยังดีอยู่อายุขนาดนี้แล้วก็ผิวก็เนียนแล้วก็ firm อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งถ้าคนรู้จริงๆก็คือเราไม่ได้ออกกำลังกายเยอะเลย เราออกกำลังกายแบบปกติ แต่ว่าการทานของเราน้อยลง แล้วก็เรารู้สึกว่าเราสดชื่นมาจากภายในและร่างกายเราเบา การขับถ่ายเราดี เราก็รู้สึกว่า เฮ้ยซาร่านี่เจ๋งอะ
ตอนนี้นะคะเราขายผ่านออนไลน์ค่ะ ซึ่งเข้าไปดูได้ในเพจ Facebook นะคะ ชื่อว่า Angelite Protein นะคะ แล้วในส่วนของ Line แอดนะคะ ก็คือใส่ตัวแอดแล้วก็ Angelite เลยค่ะ ก็จะขายผ่านช่องทางออนไลน์สำหรับตอนนี้นะคะ มีค่ะกำลังจะทำโปรเจกต์ชื่อว่า Transformation ค่ะ ก็จะปั้นคนให้เป็นเทรนเนอร์นะคะ เพื่อที่เขาจะได้มีอาชีพด้วย เขาต้องเปลี่ยนแปลงตัวเองจริงก่อนนะคะ เขาถึงจะสามารถทำโปรเจกต์นี้ได้ ซึ่งเราอยากสร้างอาชีพให้คนที่เอาจริงเอาจังกับคนที่อยากจะเปลี่ยนแปลงรูปร่าง เปลี่ยนแปลงชีวิต เปลี่ยนแปลงตัวเอง เพราะว่าครูซาร่าเนี่ยเคยทำคอร์สออกกำลังกายแบบ 3 เดือนออนไลน์ แล้วก็มีคนเปลี่ยนแปลงตัวเองจริง ๆ แต่ตอนนี้นะคะ ก็เรียกได้ว่าจะทำตัว transformation ตัวนี้ ซึ่งจะให้อาชีพกับแม่เลี้ยงเดี่ยว ซึ่งคนตามครูซาร่าในเพจ Facebook เป็นแสนค่ะ แล้วคนเหล่านั้นส่วนใหญ่ก็จะเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวอย่างเงี้ยค่ะเขาก็อยากจะมีงานนะคะ Transformation จะเปิดตัวสิ้นปีนี้ค่ะ ตอนนี้ก็มีกลุ่มคนที่สมัครมาแล้วกลุ่มหนึ่งนะคะ ก็เราจะรอให้เห็นผลลัพธ์ก่อนว่าเขาผอมจริง เขาเปลี่ยนแปลงจริง ๆ ค่ะ แล้วจะเปิดตัว Transformation อย่างเป็นทางการ เพื่อสร้างอาชีพให้กับผู้หญิงหลาย ๆ คนค่ะ
ก็อยากจะฝาก Angelite นะคะ โปรตีนพืชตัวนี้นะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีมากๆ แล้วก็อยากให้ทุกคนเนี่ยหันมาดูแลสุขภาพ ก็เริ่มต้นจากตัวเรานะคะ แล้วก็เริ่มต้นไปพร้อมกับ Angelite ค่ะ
ไอ้จะไลฟ์เกิดได้เพราะผู้หญิงเอ้ยเพราะเด็กคนนี้นะคะ
นี่
ไม่อยู่ตรงกลางลูก
ไหนรู้สึกไงบ้างลูกพูดนิดนึงพูดนิดนึง
ไม่บังหน้าค่ะ
ไม่
รู้สึกไงบ้าง
นักเรียนลูกหมีนะเนี่ย
อันนี้เป็นนักเรียน
สอนเขาตั้งแต่6 ขวบแล้วค่ะ
ใช่คือ
พูดหน่อยไหมลูกพูดนิดนึง
ยืนสวยๆ
พูดอะ
แม่อยู่แล้ว
ลูก
Can you speak English?
Yes.
Yeah. So
ดังๆ
แบรนด์นี้เกิดขึ้นได้ยังไงคะ
แบรนด์นี้เกิดได้เพราะว่า
พูดดังๆ English, you can speak English.
แบรนด์นี้ come because my mommy put my name
Louder.
and Angela like Angela.
อ๋อ <laughs> My name my ชื่อของเขาก็คือแองเจล่านะคะ แต่ว่าเอามาตั้งเป็นชื่อของแบรนด์ก็คือ Angelite นะคะ แล้วสิ่งที่เป็นแรงบันดาลใจขับเคลื่อนโครงการนี้ก็พูดด้วยความที่ซาร่าเป็นคริสเตียนนะคะ แล้วก็อยากจะช่วยเหลือ แม่เลี้ยงเดี่ยวและเด็กกำพร้าที่เขายากจนจริงๆ ซึ่งเราช่วยมาแล้วตลอด 5 ปีกว่า ตอนนี้ก็100กว่าคน ซึ่งเราเนี่ยเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวที่ คนติดตาม เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรามีเราก็อยากจะแบ่งปันออกไป แล้วในการทำโครงการนี้นะคะ transformation หรือว่าโปรตีนทุกกระปุกนะคะ เราได้แบ่งปัน 10% นะคะ ให้ช่วยเหลือคนที่เขายากจนค่ะ หลังหักค่าใช้จ่ายนะคะ เราจะเห็นว่าเดี๋ยวเราจะเอามาทำกิจกรรมการแล้วได้ช่วยเหลือ คนในสังคมค่ะ ตอนนี้สำหรับสาวๆ คนไหนที่รู้สึกว่าจะปีใหม่แล้ว อยากจะเปลี่ยนแปลงตัวเอง อยากจะออกกำลังกาย ยังไม่มีเป้าหมายสักทีลองมาลองใช้ผลิตภัณฑ์ของ Angelite มาร่วมออกกำลังกายกับครูซาร่าซึ่งครูซาร่าสอนออกกำลังกายออนไลน์อยู่แล้วนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเปิดสตูดิโอเร็วๆนี้นะคะ จะสอนออกกำลังกาย และใครที่อยากเปลี่ยนหุ่นมาเจอกันนะคะ เข้าไปดูที่เพจ Angelite โปรตีนได้เลยค่ะ
และสำหรับผู้ที่สนใจผลิตภัณฑ์ Angelite นะคะสามารถหาซื้อได้แล้ววันนี้ผ่านช่องทางออนไลน์ ได้ที่ Line แอดของแบรนด์นะคะหรือว่าจะดูรายละเอียดและก็ข้อมูลเพิ่มเติม ได้ที่เว็บไซต์นะคะรวมไปถึง Facebook Fanpage ของ Angelite Protein ได้เลยนะคะ